สวัสดีครับคุณผู้ชมมาดูเครื่องตัดหญ้านะมาดูอาการแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมมาดูครับ ว่าข้างในมันจะเป็นอะไรนะดูนี่ดูให้นี่คุณผู้ชมดูนี่ นี่แบบนี้นะมันไม่ได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่า เรา แกะออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมว่าน่าจะแกะตัวนี้ ออกก่อนก็ได้นะเพื่อมันจะทำได้ทำงานสะดวกสะดวกเนาะ อ้าว อันนี้ก็โมนิฟายนะคุณผู้ชมใส่น็อตตัวเดียวพอนะครับ น็อตตัวเดียวก็อยู่แล้วนะครับ เอาซื้อมามาใส่ตัวนี้ไม่ได้นะครับเราก็ไม่ต้องใส่ครับใส่ตัวเดียวก็พอแล้วครับมันก็แน่นนะ เพราะมันมีตัวยึดตัวนี้อยู่แล้วนะก็พอนะครับอ่ะ ผู้ชมมาดูครับ เราก็คงจะ นี่ งั้นก็เอานี้ขึ้นไป ไปดูข้างในว่า เขาเป็นอย่างไรเอ่ยนะครับ แน่นเหมือนกันคุณผู้ชม เราไปใช้หน้างานแล้วมัน มันหลุดด้านในนะครับดูว่าอะไรมันหลุดนะครับ ผมว่าหน้ามันจะเป็นปิ้นอะไรสักอย่างนะครับ นี่เราเตรียมเครื่องมือมาแล้วนะอันนี้เครื่องมือถอดปิ้นนี่คุณผู้ชม นี่นะเครื่องมือถอดปิ้น วันนี้เรามีเครื่องยนต์อยู่สามตัวนะครับ เสร็จไปหนึ่งตัวแล้วครับ ล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วก็เปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆครับ เป็นอะไรสาย สายคันเร่งนะ สายคันเร่งครับตามตัวนู้นนะครับท่านผู้ชมนั่นนั่นนั่นแต่ตัวนู้นนะครับอยู่หน้าบ้านนะเสร็จเรียบร้อย เอาเรื่องเหมือนกันครับนานเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ง่ายนะครับ งานพวกนี้มันชอบ เวลาเราซ่อมอย่างหนึ่งมันชอบลามปามนะครับ ซ่อมอย่างหนึ่งไปเสียอีกอย่างหนึ่งได้นะครับ เครื่องยนต์มันไปเจออย่างนั้นเสียอีกนะมันมันเป็นอย่างนี้ครับ อ่า คลัตช์ดีนะครับ คลัตช์อยู่เต็ม นี่ก็ เรายกหัวไปก่อน เพื่อจะมาซ่อมตัวนี้ นี่คลัตช์อยู่เต็มนะคลัตช์เนี่ยครับนี่คลัตช์อยู่เต็มถือว่าใช้ได้ เอาเรามาดูตัวนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้ตกแล้วนะตกแล้วนะ มาไม่ไหวไม่ไหวเนี่ย ผมว่าไงดี เราแกะเอาหัวออกก่อนก็ได้เนาะเพื่อทำงานสะดวกสบายเนาะ ถ้ามันติดแล้วมันติดตรงนี้มันทำงานยากนะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแกะเอาหัวออกก่อนก็ได้ครับ มันง่ายดี เราจะทำงานได้สะดวกสบาย เดี๋ยวหาอะไรมาหมายกัน มาหมายให้นี่เดี๋ยวมันจะใส่ใส่เข้าไปจะได้ง่ายครับนี่ครับนี่นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่านี่ หมายแบบนี้นะครับ โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆดูดูครับ ขันออกยังไม่ดันออกไม่ยอมไม่ออกยอมออกอีก อืมหัวมันหลุดหัวมันไม่ดีตัวนี้นะหัวมันเสียนี่ตัวนี้เนี่ย อ่ามันต้องตัดออกนี่หัวมันเสียนี่ต้องตัดออก อ่ะ ไหนก็ออกออกให้หมดครับทำงานสะดวกสบาย เดี๋ยวมันเกะกะเกะกะหมดเลยอะ นะ มันไม่ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับนี่ ออกไปเอาหัวนี่มันไม่ได้ เอานี่ไป นะเพื่อน ทีนี้เราก็มาดูกันครับว่าเขาเป็นอะไรกันนะครับ ดึงออกอย่างนี้มันต้องอะไรเอ่ยมันต้องถอดยังไงนี่ ปิ้นมันหลุดอยู่ด้านในเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดูนี่เนี่ยปิ้นหลุดอะไรเนี่ย เนี่ยนะ ถ้าปิ้นหลุดอย่างนี้เราก็จะ ซ่อมอย่างไรเดี๋ยวนะ อ่า มันต้องเอานี่ออกครับเพื่อนๆนี่ ต้องเอานี่ออก เดี๋ยวก่อนนะผมออกก่อนนะ ออกอย่างไรนะ ออกแล้วครับออกแล้ว ออกอย่างนี้ผมก็ใช้วิธีตอกออก หาของเล่นครับของครับเออไม่ได้เนี่ยมันรูใหญ่นี่ เออ เอาไหนมาตอกออกเนี่ย เดี๋ยวนะ หาของเล่นแป๊บหนึ่ง นี่ตอกได้ไหมเออนี่ได้ นี่ เพื่อนๆเนี่ยตัวนี้มันหายเนี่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 ย เสร็จแล้วก็ เอาตัวนี้ออกอีกครับเนี่ยมัน มันหลายความหมายเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ยมันหลายความหมาย อันนี้ออกก่อน นี่ อ่า มันหลายหมายความ เสร็จแล้วก็ อ่านี่ออกนี้นี่คุณผู้ชมเห็นไหม เห็นแล้วก็มาใส่ตัวนี้นี่คุณผู้ชมเห็นไหม ผมมันมีของเล่นน่ะเนี่ย เสร็จแล้วก็เอานี่ใส่เอ๊ะอันนี้มันใส่ได้ใส่ยังไงวะเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันลื่นมันลื่น กระเด็นหายเป็นเรื่องนะคุณผู้ชม เดี๋ยวครับเดี๋ยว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 แม่รูเล็กเล็กเดียวนี่ เอา ใช้ได้ในคุณผู้ชมเนี่ย มันไปกระแทกกับตอไม้แน่ๆแหละครับมันเลยหลุดนะเพื่อนเพื่อน เอา มันก็แค่นี้แหละครับเนี่ยมันหลุดแบบนี้แหละนี่แค่นี้แหละ มีอะไรหรอครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ผมว่าเจ้าตัวนี้มันต้องทาจาระบีแล้วพับบ้างแล้วนะผมว่านะ มันไม่มีจาระบีเลยนะคุณผู้ชม เนี่ย นี่มันมีรูนี่มันได้หยอดน้ำมันไหนดูดิเนี่ยมันไม่ได้รูหยอดนะ แอะแอะเดี๋ยวผู้ชมนี่ไม่จะใส่ยากอะไรนะแม่ ไม่ใส่ยังไงอะอย่างนี้ โอ้ หาเรื่องนะคุณผู้ชม เออมาใส่อย่างนี้โอ้ป้าทุกคุณผู้ชม ดูหาเรื่องเราหาหาเรื่องใส่เราเนี่ยจะใส่ยังไงเนี่ย อันนี้ เรื่องยากนะฮะมันต้องแกะตรงนี้ออกก่อนนะ ป้าโธ่งานนี้ เล่นเอา ถ้าใส่ผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ออกก่อน เออ อันนี้มันก็อย่างนี้ก็ต้องทาจระบีเหมือนกันนะ เอา เอามาอยู่ข้างในทาข้างในอย่างนี้ก็ได้นี่ครับนี่ เช็ดมือสักครู่ครับโอ้โหเปื้อนหมดเลยเรามือเราอะ นี่ถ้าไม่ใส่ถุงมือเนี่ยเป็นเรื่องนะคุณผู้ชม งานสกปรกอะ เอาใส่ข้างนี้แล้วก็ ต่อไปก็ใส่ปิ้น อ่า เรียบร้อย ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมเดี๋ยวก่อน อันนั้นไปไหนล่ะ อ่าคุณผู้ชมทำงานอยู่คนเดียวละหายละ แล้วผมไปวางไว้ไหนไง เออไม่ถูกใช่ไม่ถูกเด้อเออมา แกะเข้าแกะออกอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวกระเด็นหายก็เป็นเรื่องอีกแล้วนะ มันมีร่องอยู่นะร่องรูนี่เออ อืม ไม่อยากไม่อยากให้กระเด็นหายคุณผู้ชม กระเด็นหายแล้วโอ้ผมมาขี้เกียจไปหา ของเล่นนิดเดียวนะ อืม อะไรกันนักกันหนาเนี่ย จังหวะใส่ง่ายก็ง่ายจังหวะใส่ยากก็ยาก เอ้า นี่เพื่อนๆถ้ามันเกิดใส่ไปมามันลืมมันก็อย่างนี้ครับ ถอดเข้าถอดออกงี้แหละ เดี๋ยวก่อนเช็คดูดีๆก่อน เอาเรียบร้อย หุบเข้าตรงนี้มันหุบเข้า หุบออกหุบออก หุบเข้าหุบเข้าตรงนี้หุบเข้า อ่ะ งั้นเข้าไปก่อนครับ นี่นั่นนี่เราหาไขควงมากระแทกเอา ได้ไหม มันแข็งนะคุณผู้ชม เอาเรื่องครับเอาเรื่อง เอาละ มือเราติดแล้วนี่ อีกตัวไหมนะเอาอีกตัวมะ เออตัวนี้ใช้ได้ นี่มันมีหลายๆตัวนะ ถ้ามีตัวเดียวเราก็จบเลยนะคุณผู้ชม เอาเรียบร้อย งานนี้ก็ อย่าลืมอะไรอีกละ เออ ลืมตัวนี้ก็เป็นเรื่องอะไร เอา เดี๋ยวก่อนนะ เอาจาระบีทาลูกปืนนี่ ผมจึงใส่แบบนี้ผิดนะเนี่ย เดี๋ยวไปใส่อย่างนั้นยากตายแล้วผมนะอ๋อใส่ไปแล้วผมขี้เกียจถอดละเพื่อนๆ ใส่แบบนี้มันผิดขั้นตอนอ่ะ มองไม่เห็นนะเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้อง เปลี่ยนถุงมือครับมันมันเละหมดละมือผมนะ เดี๋ยวผมเช็ดนั้นก่อนไม่ไหวไม่ไหวมันเปื้อนหมดเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนถุงมือ แล้วก็เช็ดเช็ดหน่อยครับ อ่ะเอาไปโยกไปนี้ไปหน่อยครับเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะ นี่ผมมองไม่เห็นแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมไปขอกลับไปอยู่ด้านนู้นครับ เอาเครื่องมือไป มันมันมีมีแสงสว่าง อ่ะคุณผู้ชมมาดู นี่ครับมันไม่มีแสงสว่างครับ อย่างนี้มันแสงสว่างมันเห็นเห็นนะฮะ เข้า ยากนะคุณผู้ชมไม่ได้ง่ายแล้วนะ อันนั้น โอ้โหสุดยอด ผมว่าเอาก้นมันเข้าก่อนดีกว่านะ คุณผู้ชมมันไม่ได้ง่ายหรอกครับไอ้เจ้าตัวนี้นะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เข้ายากเหมือนกันนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง อืม อืมคุณผู้ชมดูดูเนี่ยผมนะ อ๋อกดมันเข้าอย่างเงี้ยครับ เอาที่ไม่ได้ใช้หนีไป อ๋อมันไม่จะตัวนี้นี่ เข้าไปแล้ว ผ่านผ่านผ่านคุณผู้ชมผ่านงานนี้นะ สุดยอดงานนี้สุดยอด ได้ไหม เดี๋ยวผมลองตอกก่อนนะครับลองมันตอกเข้าไปก่อน ใช่เดี๋ยวหลุดออกมาเป็นเรื่องนะ ได้ละน่าจะได้ละ ได้ไหมผมเช็คดูก่อนครับ น่าจะได้ละคุณผู้ชม น่าจะโอเคแล้วครับ อ่ะงานนี้ก็ผ่านฉลุย <laughs> กว่าจะทำได้เอาเรื่อง <laughs> ก็ มันมีอะไรนะครับแต่อย่างนี้เดี๋ยวเขาประกอบเข้าไปเลยนะ ดูผมประกอบก็ได้กันเนาะเอาเอาตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละ เอา แล้วก็ อยู่ไกลนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นนะผมว่าเนี่ยนะโอ้โหตายเลยงานนี่นะ ทำงานคนเดียวจะจะลุกไปก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมอยู่ไกลๆก็ได้ครับเพราะว่ามันมีอะไร เราแค่ขันน็อตแค่นั้นเองครับ มันไม่ได้ยากแล้วครับมันยากตอนที่เราเปลี่ยนใส่ปิ้นนี่แหละ อย่างตอนเราถอดปิ้นนี่แหละครับอันนี้มันก็ใช้ได้แล้วครับมันจะ มันจะมีช่องฟรีนิดนิดหน่อยแค่นั้นเอง สาเหตุที่ปิ้นมันหลุดเพราะว่ามัน ไปแทกกับ ตอไม้อะไรประมาณนั้นนะครับ มันเข้าไปมันก็มันก็เลยหลุดนะครับคุณผู้ชมสาเหตุนะ นั่นไม่ใช่ครับอันนี้มันสั้นไป แต่เราไปอยู่หน้างานมันทำไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเราไม่มีนะ แล้วก็อากาศมันก็ร้อนด้วยนะครับแต่แต่ถ้าเราไปตัดหญ้าแบบประเภทว่า ตอไม้เยอะๆนี่ ต้องเอาเครื่องยนต์ไปสักสองเครื่องนะคุณผู้ชมเครื่องตัดหญ้าเนี่ยแหละครับ ไปสักสองตัวเผื่อ เขาเสียเราก็หาตัวสำรองมาใช้เพราะว่าเราไม่มีเวลาซ่อมนี่ผมไปก็ มันเสียผมก็กลับที่พักเลยนะครับทำอะไรไม่ได้ครับมันมันมันเสียเที่ยวนะครับ เพราะเราไปมันก็อยู่ป่านะครับอยู่ป่ามันก็ ลำบากนะครับเราเสียค่าน้ำมันรถไปแล้วนะมันก็ เราเสียหายนะครับ เสียงาน งานเราไม่เสร็จนะครับเพื่อน เราทำงานสวนยางครับตัดหญ้าสวนยางพารา สวนยางพาราเล็กนะครับต้นน้อยอยู่ อ่ะ นี่ก็เท่านี้แล้วครับ ก็นี่ อ่า นี่ก็แบบนี้เนี่ยคุณผู้ชม อ่ะขอขอย้ายกล้องมาครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นใกล้ๆ อ่ะไม่มีอะไรแล้วครับงานของเราก็หมด เท่านี้นะครับ มันก็จะเป็นการประกอบไป คุณผู้ชมแค่นี้มันก็ใช้เวลาเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับงานนิดเดียวนะครับ อ่ะ มันก็ประกอบจากตัวนี้นะครับ นี่เราหมายไว้แล้วนะครับ หมายแล้วก็สบายใจแล้วครับ เข้ามาลึกเกินเกินเนี่ย เออเข้าลึกเกินก็ไม่ดี ปึ๊บนี่เพื่อน ผมว่าตัวนี้มันหน่อมแนมไปหน่อยนะผมอยากได้เบอร์ใหญ่ๆนะขันน็อตมันน็อตมันเบอร์เล็กนะผมว่านะ นี่ตัวนี้นะตัวแฮนด์เนี่ยมันผมว่าดูมันหน่อมแนมไปนะมันเบอร์เล็กนะ อยากได้เบอร์ใหญ่ๆมันแข็งแรงดีนะคุณผู้ชม จะไปตัดหญ้าแบบ ถ้าตัดหญ้ามันก็ไม่เป็นไรครับมันสำคัญเลยเราไปตัด ไปตัดหญ้าแล้วตอไม้เยอะๆเนี่ยมันมันมันเสียตรงนี้แหละคุณผู้ชมเครื่องตัดหญ้าเนี่ยนะ ถ้าตัดหญ้าจริงๆไม่มีอะไรหรอกครับ <laughs> ไปตัดหญ้าเนี่ยมัน มันไม่ใช่หญ้าจริงๆมันมีตอไม้ต้นไม้กิ่งไม้อย่างนี้ครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องทำนะครับ คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไว้เท่านี้แล้วครับ ในการ modify แล้วก็ซ่อมเครื่อง อ่า ให้ ให้ซ่อมเขาเองเองได้ <laughs> หน้ามันคว่ำลง <laughs> ทำงานคนเดียวไม่ไหว ผิดพลาดบ่อยนะ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนครับไม่ได้ไหว้เพื่อน และผู้ชมมาหลายครั้งหลายนานแล้ววันนี้ขอไหว้นะ <laughs> บ๊ายบายครับ กดหน้าพักกันพบกันใหม่ครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ